กฎของการเป็นคนมีค่าในสายตาของแฟนเก่า สิ่งที่หลายคู่ผิดพลาดในการที่เราอยากให้แฟนเก่ากลับมา แล้วถ้าทำเจ็ดข้อนี้การกลับมาจะยิ่งยาก แต่ถ้าคุณรู้เจ็ดข้อนี้ แล้วถ้าคุณไม่พลาดเลย การกลับมาจะง่ายที่สุดหนึ่งถ้าพลาดเรื่องนี้คือการอ้อนวอนขอให้กลับมาจะกลับยาก สองคือการตามง้อเขาครับสามครับไปฟ้องพ่อแม่เขา สี่ครับคือการถามหาเหตุผลครับ ห้าครับคือการส่งแชทไปซ้ำๆเจ็ดครับคือการประจาน เพราะงั้นนี่คือเจ็ดข้อครับถ้าคุณทำจะยิ่งกลับยาก ถ้าคุณพลาดเจ็ดข้อนี้ เวลาคุยกับแฟนเก่า อย่าพลาดห้าข้อที่จะบอก ในห้าข้อเดี๋ยววันนี้ครูคมจะแชร์สองข้อถ้าคุณพลาดมาเจ็ดข้อแต่ถ้าวันนี้คุณมีโอกาสได้คุยกับแฟนเก่าอย่าพลาดสองข้อนี้ หนึ่งครับ คือบอกว่าตัวเองยังโสด เช่นแฟนเก่าถามเนี่ยมีคนใหม่แล้วหรือยังอ่ะอ๋อเปล่าหรอกฉันยังโสดยังไม่อยากมีใคร หรือบอกเขาว่ามีคนใหม่จะยิ่งพลาดไปกันใหญ่ สิ่งที่ควรตอบกลับเวลาเขาถามคือให้ให้สวนกลับว่าแล้วอยากให้มีหรือเปล่าล่ะ คือมันเป็นการพลิกคำพูดตอบโต้ความรู้สึก อย่าบอกว่าโสดแต่ถ้าโอเคมีคนใหม่ไปแล้วคุณจะบอกว่ามีคนใหม่อันนี้ไม่ติดแต่ห้ามบอกว่าโสดหรือยังรออยู่ครับ กับอันที่สอง การขออีกครั้งว่ากลับมาเหมือนเดิม ได้ไหม ครูคมให้หมดเลยเอาไหมห้าข้อนี้ถ้าคุณไม่พลาดในการสนทนา เขาจะมีโอกาสกลับมาง่ายครับ และจะปลดบล็อกง่ายด้วยครับและจะลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความรู้สึกดีๆด้วยครับถ้าใครอยากได้ห้าข้อนี้ครูคมให้หมดเลย นะครับในการเอาไปทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันดีขึ้น แล้วเรื่องนี้มันอยู่ในคอร์สหลักหลายพันของครูคมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของคอร์สในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับถ้าใครอยากได้ทั้งห้าข้อนี้ ให้พวกเราพิมพ์รหัสนะครับพิมพ์คำว่าแฟนเก่า และตามด้วยหมายเลขหนึ่งครับ เดี๋ยวจะมีบอทส่งทั้งห้าข้อนี้ให้กับคุณในแชทไปเลยเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับคือสิบเอ็ดจิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่สามอันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะห้าท่านแรกนะครับ